มีวิธีเดียวคือทำคันกั้นไว้ นี่ขุดดินมาใส่ตรงนี้ เออ
โอ้ยกันตรงนี้
ขุดในบ่อมาใส่ขุดในบ่อมาใส่
โอ้ย ได้บ่
ว้าย
โอ้ยโอ้ยแห้งๆ
ดินน้ำออกก่อน
จ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทะเลใหญ่
เฮ้ยไก่
สู้
วันนี้ทะเลสวย
สู้คลื่นไม่ไหว
ไม่ได้จ้า
อ้าวเหลือพี่ปันคนเดียวเลย ปันครับสองนิ้วหน่อย ปันครับสองนิ้วหน่อย จะเด้ หือ ชอบไหมครับ